รังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันร้ายนะน้องเดี๋ยวท้องนะน้องหมายถึงท้องเสียนะน้องไม่ต้องกลัวนะน้องลุกขึ้นมาฟ้อนอย่าไปกลัวนะน้องอย่าไปท้อนะน้องลุกขึ้นสองแรงพี่ไม่มีแต่ถ้าสองดีอะพี่พอไหวเฮ้ยน้องนี่ก็หน้าตาดีขอถามอีกทียังไม่มีผัวใช่ไหม ขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหว
เกม Lucky Neko ของค่าย พี จี นั่นเองนะจ๊ะ โอเคครับผมว่าแล้วก็มากันเลยนะฮะ วันนี้เรามากับทุน ห้าร้อย นะครับก่อนก่อนได้เรามาดูกันที่ตารางการจ่ายเงินรางวัลกันก่อนนะ สูงสุดอยู่ที่ สามสิบ ครับ ต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่ง และมาเป็น หนึ่ง สี่ หก แปด สิบ ยี่สิบ และ สามสิบ ตามลำดับนะครับ โอเคครับผมว่าแล้วก็ขออนุญาตจะไปที่ bet ห้า บาทนะครับ auto สามสิบ ไม้เพื่อความสะดวกสบายในการพากย์อีกเช่นเคยนะจ๊ะ มาครับผมกับเกมแมวแล้วมาถึงก็จัดไปก่อนเลยครับคูณสี่รับมา สิบห้า บาท โอ้แล้วได้มาต่อฮะ อืมตัวสัญลักษณ์แพงซะด้วยเพราะได้เป็นตัวคูณฮะ ตัวเขาก็มีมูลค่านะ แล้วมา ทั้งหมด เก้าสิบหก ครับผม เปิดตัวได้สวยนะฮะ ไปกันต่อแล้วติด A เข้ามา ได้ Y มาด้วยกับซูชิ แล้วฮึบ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 ยังไง ยังไง มาไหมมาติด K สวยครับ คูณสี่มาเป็นสิบหกแล้วได้สิบต่องาม มีต่อไหมโอ้ไม่ได้ครับ เบาๆมันไปต่อ ยังไม่มีอะไรนะตอนนี้นะ เฉยๆอยู่ นะครับฮึบฮึบฮึบมาสวยติดกองสองร้อยห้า อืมแพงอยู่แพงอยู่ รับมาครับ ไปต่อไปต่อสองสองห้ารับมา แล้วสาหร่ายไหมไม่ครับยังไม่มาแต่ว่าติดเค คูณหกมาครับเป็นสี่สิบแปดแล้วโอ้ วายแถวสองครับเจขอบทองเขาแตกแล้วตัวคูณสวยงามแพงทั้งนั้นครับบอกเลยสี่ร้อยสิบสองสวยงามจัด แล้วติด A กับสิบครับเป็นยี่สิบสอง ยังได้อยู่ไหมได้อยู่สิบห้าบาทแล้วโอ้โหดอกนี้รับมาเยอะครับห้าร้อยสิบหก เบ็ดห้าบาทนะครับอืมเยอะจัดไปต่อครับ ได้สาลายมาเบาๆหกบาทไปเบ็ดสิบบาทไป ยังไงสามสิบเลยก็ได้มา มา โอเคยังไงต่อ ยังไงต่อ ยังไม่มาอีก มาได้ยังมาได้แล้วสวยงามดูตัวคูณครับท่านผู้ชม ส องร้อยสี่สิบ มาอีกติดสิบแล้วได้มาร้อยแปดสิบ โอ้โหแล้วดอกนี้ครับดู เจ็ดพันหก ก็ยังได้ต่อมาอีกสองร้อยสิบหกวายแถวสามมี scatter ให้ลุ้นฮะมี scatter ให้ลุ้นและยังได้ A อยู่คูณสิบสี่ซะด้วยสองร้อยห้าสิบสอง แล้วหมดหรือยัง หมดหรือยัง อือหือแต่รับมา แปดพันห้าครับผมสวยงามจัดๆอือหือไปไปไปต่อไปต่อ มา ไหนๆก็ไหนๆแล้วขออนุญาตนะครับซื้อเลย เจ็ดพันห้าครับ ต่อให้แพ้ก็ยังกำไรอยู่พันห้า นี่มาครับ ยังไงความเสี่ยงเราน้อยครับ แต่เราเสี่ยงอีกที เสี่ยงกำไรหายหมดด้วย มาครับ เอ้ยคูณสิบยังไงก็ได้ขอเกินเจ็ดพันห้า กำไรสองสามพันครับ เป็นสิ่งที่คาดหวัง แล้วคูณสิบสี่มาเก้าร้อยแปดสิบสวย ได้อยู่มา มาอีกพันหนึ่งร้อย ยังได้ไหมยังได้ห้าร้อยสิบ เฮ้ย เออพันหกได้อยู่ได้อยู่ มาคูณสิบแปดมาครับพันแปดสิบติดเข้ามาแล้ว A สวยวายแถวสองด้วย มาเคต่อพันแปดสิบติดมาต่อ แล้วรับมาอีกพันแปดสิบครับติดซูชิ ได้คิวมาอีกพันแปดสิบ เอ้ย ดอกนี้ห้าพันสี่ครับผม โอ้อย่างน้อยไม่ขาดทุนฮะสบายใจ สบายใจแล้วหลังจากนี้ยังไงก็ได้ไม่ว่ากันฮะ มาอีกสองร้อยสี่สิบ มาอีกพันสี่สวย มา คูณยี่สิบสี่ยังมาอยู่ครับแล้วก็หมดไป ได้มาทั้งหมดหมื่นกับเจ็ดร้อยแปดสิบครับผม โอเคกำไรอยู่สามพันนะประมาณนี้โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับได้เสร็จกำไรฟันไปทั้งหมดประมาณหมื่นสองกว่าๆนะ โอเคครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ใครอยากให้เล่นเกมอะไรก็พิมพ์เข้ามาบอกกันได้นะครับและคลิปวิดีโอนี้เราจะทำขึ้นมาเพื่อความสนุกเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวนนะจ๊ะ